บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ เจริญอาหาร สวยและแซ่บนะครับนี่ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สิพามาเบิงต้นไม้มงคลที่หายากแต่กินได้ ถ้าคนเกิดบ่โดนอีหลี บ่เฒ่าอีหลี บ่แก่อีหลี รับรองบ่รู้ <laughs> ถ้าคนยุคนี้อายุ 30-40 ปีลงมาจั่งซี้ หน่อยเลยที่สิรู้จัก บ่แม่นแค่ว่าเป็นไม้มงคลแล้วคนอยากเอาไปหาปลูกไว้นำบ้านนั่นนะพี่น้อง มันยังเป็นสมุนไพรที่สุดยอดเลยนะครับ 1 ปีมีกินหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง 1 ปีเฮาหากินได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะพี่น้อง เพราะว่ามันออกเป็นหนา เนี่ย มางามแท้ เจ้าว่าอะไรหรือ ช่วงนี้ใบมันก็สิโลนเบิดเลย เกลี้ยงตับ คงเหลือไว้แต่เฉพาะดอกที่สวยงามและแสนแซ่บ เขาเอิ้นว่าดอกอะไรนะอีหล่า
ผักกุ่มค่ะ
หรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นผักกาม หรือว่าผักกุ่มผักกามบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องนะ ซุมื้อนี้หายาก หายากอีหลี ถ้าผู้ใดเห็น ถ้าผู้ใดมีบอกเนี่ย สิไปเก็บ <laughs> เบิ่งความสวยความงามของมันเด้อพี่น้องเด้อ งามคักอีหลี แต่แซ่บอีหลีนะครับนี่ <laughs> ถ้าผู้เฒ่าจั่งข่อยจั่งซี้ กินดุกินบ่อย ในความแซ่บในความอร่อยของมันเนี่ย รู้บ่ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเฮาจั่งใด คนที่หัวใจบ่ดี หัวใจทำงานบ่ปกติ บำรุงหัวใจ
เอาใบหรือเปลือกมาต้มดื่มค่ะ
แม่นครับ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ บ่ค่อยเจริญอาหาร
เอาดอกมาดองกินค่ะ
กะดองแบบผู้เฒ่าเพิ่นพาดองมานั่นแหละ พี่น้องก็กินกับพวกป่นพวกแจ่วพวกนั่นแหละนะครับ อันนี้สิเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ เลือดบ่ดี เลือดบ่เข้ม เลือดบ่ข้น ต้องการบำรุงเลือด
เอาแก่นไปต้มดื่มค่ะ
นั่นเลยครับ ของโปรดของแซ่บ ว่าแล้วได้ก็สิให้อีหล่าเด็ดเอาก่อน เอาเด็ดมาอีหล่า <laughs> นะครับ <laughs> สวยและแซ่บนะครับนี่ ต้นผักกุ่มผักกาม <laughs> ดอกมัน <laughs> เป็นไม้มงคล เป็นไม้โบราณอีหลีนะพี่น้อง ซุมื้อนี้มันหายาก ถ้าผู้ใดมีพันธุ์มีหยังก็ควรสิเอาปลูกไว้ในบ้านเลยครับ เป็นไม้มงคลอีหลีนะครับ รวมถึงว่าพวกสรรพคุณมันดีอีหลีนะครับ นี่ <laughs> ต้นผักกุ่มผักกาม อันนี้สิไปดองไปลวกกินก่อน <laughs> แซ่บบ่อีหล่าวะ
แซ่บค่ะ เคยกินแบบเป็นดองค่ะ อร่อยมากค่ะ
<laughs> นี่สิเอาไปลวกแบบรวดเร็วทันใจ <laughs> อยากบำรุงเลือด อยากบำรุงหัวใจ อยากเจริญอาหารกะ ผักกุ่มผักกามบ้านเฮาเด้อ สวัสดีครับ